ลุงสายลุง อู้สายลุงสวยมากอู้ สายลุงมันอยู่ข้างหน้าเราเลยอ่ะอีกแล้ว
เพื่อนถึงข้างในเรา ลงอ่างนี่ที่สุดเลย รอ
รอชมเพื่อนกั้งลงอ่างนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคนดูทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมิวก็อยู่กับเพื่อนกั้งอีกแล้วนะคะ วันนี้เพื่อนกั้งจะพามิวสิกไปเที่ยวแม่กำปองนะคะ วันนี้เอารถเครื่องไปนะทุกคนคือพร้อมมากดูเพื่อน
แว้นแว้น
<laughs> ไปแว้นไปนะคะ นี่ วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากทุกคน ตอนนี้นะคะก็พร้อมออกเดินทางไปแม่กำปองแล้วนะคะ นี่ดูหมวก หมวกอันนี้ เอฟ ซี ส่งมาให้มิวสิกนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่ได้ใช้เลย <laughs> พร้อมลุย ขับรถไหวไหม
ไหว
ไป ไม่ใส่ถุงมืออะ
ไม่มี
เดี๋ยวดำ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ เดี๋ยวระหว่างทางมิวก็จะถ่ายวิวให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่แม่กำปองนะคะทุกคน ลุย
ถึงเลย
อ๋อ นี่นะคะทุกคน ตอนนี้มิวก็ ตอนนี้อยู่หมู่บ้านวังกุงหมู่สี่แล้วนะคะ ตอนนี้ มิวกับเพื่อนก็มาเส้นดอยสะเก็ดนะคะกำลังจะไปแม่กำปอง ถนนระหว่างทางสวยมากเลยนะทุกคน ดูธรรมชาติมากนะคะ มิวกับเพื่อนขับรถมาขับรถเครื่องมานะคะ ก็เลยมาทางเส้นเอ่อดอยสะเก็ดนะคะ ดูทุกคน โอ้ยถนนสวยมาก <laughs> อากาศดีมากเลยนะคะ ระหว่างทางก็เจอทุ่งนานะคะ สวยมาก ว่าตรงนี้ก็น่าจะทำเป็นท่องเที่ยวเหมือนกันนะเนี่ย เขาน่าจะทำเป็นที่ท่องเที่ยวนะ ลุงสายลุง อู้สายลุงสวยมากอู้ตอน ตอนนี้ ตอนนี้ฝนตกนะทุกคน อุ้ยสายรุ้งสวยมากเลยอ่ะ เห็นไหม เพื่อนไม่เห็นสายรุ้งนะคะแต่ตอนนี้ฝนตกกันทุกคน โอ้โห ดู สภาพ ฝนตกนะคะ ฝนตกทำไมตอนนี้ ฝนตกทำไมตอนนี้โอ้โห เป็นการเดินทางที่ท้าทายมากๆอุ้ยหลบฝนก่อนไหมหรือว่าไงอุ้ย เนี่ยสายรุ้งอ่ะ
แต่ว่า
เนี่ยเนี่ย เห็นสายรุ้งไหมสายรุ้งมันอยู่ข้างหน้าเราเลยอ่ะอีกอ่ะ โอ้ยกูว่าต้องหลบฝนก่อนแล้ว อีกอ่ะ
อ้าวไม่มีไม่มีที่จอดเลย
โอ้ยทุกคน โอ้ยสายรุ้งสวยมาก โอ้ยเปียกหมดแล้ว
ไปถึงนู่นแล้วเปียกพูดอย่างเดียวเลยมึง
โอ้โห โอ้นะทุกคน
เพื่อนถึงข้างในเรา
โอ้ ย ฝนตก
เฮ้ยไม่มีที่อันนี้เลยอ่ะ
มาตกอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้ย ว้าวทุกคนเจอกล้วยด่างไหมคะ ดูกล้วยเยอะมาก มองหากล้วยด่างนะคะ
โหทาง
โอ้ทางนี้โค้งหน่อยนะคะทุกคน
ทางมาก
แล้วก็ตอนนี้ฝนตกหน่อยๆนะคะไม่หน่อยแล้วก็เปียกหมด เปียกหมดแล้ว เดี๋ยวตอนนี้มิวกับเพื่อนกำลังไปที่พักนะคะ ยังไม่ได้ไปที่แม่กำปองนะคะตอนนี้กำลังไปที่พักก่อนที่จองไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมิวจะถ่ายที่พักให้ทุกคนได้ชมนะคะแล้วก็มาดูว่าสภาพ ถึงที่พักนี่เป็นยังไงนะทุกคน <laughs> ลุยมาก โอ้สงสารเพื่อน เพื่อนขับรถเก่งมากเลยนะคะ <laughs> สุดยอด
บ้านพักอะมีไหน
ใช่ขี่รถ อู้กาแฟก็สุกแล้ว อะไรอ่ะ
แล้วไปทางไหนต่อ
ทุกคนล่าสุด เอ่อเข้าซอยผิดนะ เลี้ยวมาผิดค่ะทุกคน ต้องขับรถวนกลับไปทางแยกเมื่อกี้เลยนะทุกคนโอ้ย ไม่เป็นไรนะคะเราเพิ่งมานะคะ มาไกลอยู่นะคะทุกคนคิดว่าที่พักจะอยู่ทางนี้แต่ไม่ใช่นะคะอยู่อีกซอยหนึ่งโอ้โหเพื่อนสุดยอดมากไม่คุ้มค่าตากฝนเลยนะคะ
บอกว่า
คิดว่าจะถึงที่ที่พักแล้วอ่ะอุ้ยแต่ว่าตรงนี้สวยมาก เขากำลังสร้างนะคะทุกคนดู โอ้โห ไม่เป็นไรนะคะเดินทางต่อ <laughs> มาผิดทางเฉยนะ ตอนนี้ก็ มาถูกทางแล้วนะคะทุกคน นี่ก็เป็นทุ่งนาเหมือนกันเจอทุ่งนาเยอะเลยวันนี้ ตอนนี้นะคะมิวเริ่มแสบตานะคะ เพื่อนก็เลยเอาแว่นให้ โอ้โห เหมือนเพื่อนเพิ่งรู้ว่ามิวสิกแสบตานะคะ ดูเท่ไหมคะเนี่ย
อ้าว
<laughs> เท่มาก เมื่อกี้ตอนฝนตกอ่ะทุกคนตื่นเต้นมาก แล้วล่าสุด ไปไปผิดทาง
ผิดทาง
<laughs> ตลกมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไร คือ
ไปต่อ
มิวดีใจนะคะ วันนี้ที่เพื่อนพามิวสิกมาเที่ยวนะ ถึงแม้จะผิดทางก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ เราไม่เคยมาเนาะ ถือว่าท้าทายดีเหมือนกันนะคะ มิวก็ไม่เคยขับรถลุยแบบนี้ วันนี้มิวเอ่อมิวก็มากับเพื่อน เพื่อนก็พามิวเที่ยวนะคะ ระหว่างทางก็เจออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะสวยไปหมดเลยทุกคนนี่นะคะ ทุกคน อันนี้คือแยกเมื่อกี้นะคะ แต่ว่ามิวกับเพื่อนนะคะ แยกผิดค่ะ นี่ก็จะถึงแล้วตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคน โอ้สวยมาก ดู ระหว่างทางก็สวย มีต้นไม้ มีร้านกาแฟ มีที่พัก แล้วก็มีริมน้ำตัวเจ้า งานแต๊ะๆเลยเจ้า ไหน
อีกสองร้อยเมตรนี่ไง สองร้อยเมตร
อีกสองร้อยเมตรจะถึงที่พักนะคะทุกคน
อ้าวฝั่งเลยวะ ตรงนี้หรือเปล่า
โอ้ทุกคนดูสวยมากค่ะ วันนี้ฝนตก
ใช่ไหม
นะ พิมพ์นะเออใช่ พิมพ์น้ำโฮมสเตย์เย้ ถึงแล้
แล้วตรงไหนวะ
จุดหมายของคุณอยู่ทาง
ว
อุ้ยนี่ไงเนี่
ขวา
ถึงแล้วนะคะทุกคน
ยตรงนี้น่าสน
เห็นป้ายไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเข้าไปฝั่งนู้นก่อน
นี่มีแม่น้ำด้วยนะคะ นี่คือ อุ้ยมือ ว่ากูลงดีกว่า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันมี ทางไปทางนั้นใช่ไหม ป้าคนนี้หรือเปล่า สวัสดีค่ะ
อ่าที่จองไว้อะค่ะ คุณอะไรคะ ที่ที่จองไว้
นี่ถึงแล้วนะคะทุกคนทีมน้ำโฮมสเตย์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ โอ้โห กว่าจะถึง ดูชมบรรยากาศ โอ้โห เดี๋ยวสัมภาษณ์เพื่อนก่อน <laughs> นะคะ
สุดค่ะ
<laughs> ไปผิดทางด้วยนะทุกคน <laughs> ไปทางเทพเสด็จ
ต้องไปดูที่พัก
ตลกมาก เดี๋ยวพาไปดูที่พักก่อนนะคะ
ไปทางไหนคะ
ไป
อ่ะ
อ้าว
โอ้โอ้ยแม่
ไปค่ะ โอ๊ย แว่น เดี๋ยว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 เมื่อกี้
ไม่ได้เลย
เมื่อกี้มิวแสบตามากๆเลย มิวก็เลยใส่แว่นนะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาไปดูที่พักนะคะ โอ้วันนี้ฝนตกก็เลยน้ำแรงมากทุกคน
โอ้สวยมากอยู่นะ
เพื่อนชอบไหมว้าว สวยสวยสวย มีบันไดขึ้นไปด้วยนะทุกคนดู ดูค่ะ โอ้โห เพื่อนกั้งพร้อมมากนะคะ พร้อมลงอ่างทุกคน <laughs> มีอ่างให้ให้เล่นด้วยนะ เดี๋ยวเมียจะถ่ายให้ทุกคนดู โอ้ดู ถือว่าแปลกตาดีนะคะ ปกติมิวก็จะอยู่บ้านเนาะ วันนี้มิวก็ พาทุกคนมาชมที่แม่กำปองนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นอีกที่หนึ่งก็คือเป็นที่พัก เดี๋ยวพรุ่งนี้มิวจะพาทุกคนไปแม่กำปอง
ถอดรองเท้าเลยค่ะ
คืนนี้ก็ นอนพัก กิน หมูกระทะที่นี่นะคะ
เพื่อนเรียกอ่ะ เดี๋ยวรอ
ว้าว ขึ้นไปอีก
เดี๋ยวไปอ่างกันค่ะ
อ๋ออ่างมีฝั่งนี้ ก็สวยนะ คนตอนนี้กำลังเลือกห้องอยู่นะคะอืมมีอ่างด้วย มีอ่างแล้วก็ชมวิวฝั่งนี้นะคะ ทุกคนดู ดูวิว ว้าว ธรรมชาติเหมือนกันนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แล้วก็มีน้ำไหลผ่านตรงนี้ <sighs> คิดถึงบ้านอีกแล้ว <laughs> อ๋อ แล้วเขาจะมีแบบเป็นโดมนะทุกคน ดูมีใครอยากนอนที่โดมก็นอนได้นะคะ แล้วก็แบบบ้านเป็นโฮมสเตย์เป็นบ้านนะคะ ก็ได้นะคะ ตรงนี้ใช่ไหม
ยังต้องรู้ว่า อ่างฝั่งฝั่งนี้มันถ่ายสวยไหม
ค่ะแล้วดูไป <coughs> ไป มาดูห้องน้องก่อน
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
อืม อันนี้ไปดูหรือยัง
ไปดูแล้วนอนตรงนี้
อ๋อ นี่เป็นห้องนอน เดี๋ยวพามาดูห้องนอน โอ้ ห้องนอนก็สวยนะทุกคน นี่มีกระจกให้ด้วย ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาไปดูอีกห้องหนึ่ง เผื่อวิวสวยกว่านี้ นะคะ โอ้ยสูง สูงใช้ได้เลย ตรงนี้สวยไหม
ห้องเลยพี่พี่พี่หนึ่ง
โอเคไหมคะเพื่อน ให้เพื่อนเลือก
ฝั่งนี้โอเค
นี่มีอ่างด้วยทุกคน ฝั่งนี้ก็ชมธรรมชาติได้นะคะ ก็ชม
อันนี้ฝั่งนี้มันเห็นอันนี้ด้วย
อุ้ย
ตกลงเพื่อนเลือกห้องนี้นะคะ ฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างคะกั้ง
เลิศมาก
โอ้โห ถึงแม้
เดี๋ยว ลงอ่างนี่ที่สุดเลย รอ รอ
<laughs> รอชมเพื่อนกั้งลงอ่างนะคะทุกคน เพลงแบบมาเลยอะ อะไรนะ ตื้อดื้อดื้อ
ไม่เซ็กซี่นี่ไม่ต้องเรียกแล้วกังอะ
โอ้โห นี่ก็เป็นห้องน้ำนะทุกคน สวยค่ะ สวย มิว่าโอเคเลยนะคะ สำหรับคนไหนที่อยากขึ้นมาพักก็ อันนี้เป็นโฮมน้ำโฮมสเตย์ สวัสดีค่ะ อากาศหนาวมาก ดูเปียกทั้งตัวเลยทุกคน <laughs> เพื่อนชอบ <laughs> อุ้ย
แบบเซ็กซี่นี่ชอบหมดอะ
เดี๋ยวมิวจะมาถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ มิว่าสำหรับใครที่ชอบแบบยังไงอะ
ส่วนตัวมากเงียบ
ส่วนตัว ส่วนตัวจริงๆ เงียบ ส่วนตัวมากจริงๆนะคะ เนี่ยเขามีแบบว่าเป็นห้อง แล้วก็มีขนม กั้ง กั้ง ตื้อดื้อดื้อดื้อ เพื่อนชอบ นานๆทีมิวก็เอ่อได้มาท่องเที่ยวสถานที่แปลกใหม่ๆนะคะทุกคน เห็นเพื่อนชอบ เดี๋ยวแปลงร่างก่อนนะทุกคน แปลงร่าง แปลงร่างสวยๆก่อนนะคะ นี่ เดี๋ยวมิวขอแปลงร่างสวยๆก่อนนะคะทุกคน แล้วมาชมกันนะคะ ไปเลย